มากินส้มโอกันจ้าพี่น้อง ส้มโอหลานเพิ่นให้มาเนาะค่ะ ก็เลยมาปอกกิน ไปบ้านผือมื้อนั้นเพิ่นก็เลยให้มา มายำกินก่อนพี่น้อง บ่แม่นยำดอก อยากใส่น้ำปลาใส่น้ำตาลชูรสกินซื่อๆ แหละพี่น้อง ใส่น้ำตาลจักหน่อย เพราะเพิ่นเปรี้ยวนิดๆ ค่ะ แบบง่ายๆ นะจ๊ะทุกคน ใส่น้ำปลาไปนิดนึง น้ำปลาบ่เค็มดอกพี่น้อง มาชิมดูสิจ๊ะ ว่าจะอร่อยไหม เป็นตาแซ่บบ่หมู่เจ้าว่า ใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยก็นะ ถ้วยมันน้อยโพดพี่น้อง มันละคนบ่ได้ ไปกินนำกันเพื่อนๆ ส้มโอ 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 ยำส้มโอจ้ะทุกคน คลุกพริกคลุกอันน้ำปลาไปซั่นล่ะเพื่อนๆ จ้ะ เดี๋ยวซิมมันก่อน แบบนี้ล่ะ กินผู้เดียว ตาสว่างเลย มาเด้อจ้ะ กินนำกัน